สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Peter Rabbit 2018 และคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะสปอย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก่อนที่จะดูก็อย่าลืมกด Subscribe Like และแชร์ให้ผมก่อนด้วยนะครับ เปิดมาเราก็จะเจอกับเจ้ากระต่าย 2 ตัวนี้ ตัวซ้ายชื่อว่าปีเตอร์ ส่วนตัวขวาชื่อว่าเบนจามิน ซึ่งเป็นเพื่อนของปีเตอร์นะครับ ทั้งสองตัวนี้กำลังวางแผนที่จะเข้าไปในสวนเพื่อขโมยผักผลไม้ และชายแก่ที่เห็นชื่อว่าแม็กแคเกอร์นะครับ ผมจะขอเรียกว่าตาแก่แล้วกัน ซึ่งเป็นเจ้าของสวนที่ชอบกินพายไส้กระต่ายเป็นอย่างมาก และภาพก็ตัดมาที่ทั้ง 5 ตัวกำลังวางแผนอีกรอบ ซึ่งมีตัวละครใหม่เข้ามาคือ กระต่ายเสื้อแดงชื่อฟอบซี่ กระต่ายเสื้อเหลืองชื่อม็อบซี่ และกระต่ายเสื้อฟ้าชื่อคอตตอนเทล ซึ่ง 3 ตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะครับ หลังจากนั้นทั้ง 5 ตัวก็เริ่มลงมือ ปีเตอร์จะเป็นคนเข้าไปในสวน 3 พี่น้องคอยเฝ้าสังเกตการณ์บนต้นไม้ และเบนจามินคอยรับผลไม้อยู่นอกรั้ว ระหว่างที่ปีเตอร์กำลังเก็บมะเขือเทศนั้น ก็เจอกับกับดักที่ตาแก่แมคเครเกอร์ดักไว้ ปีเตอร์ดันทำพลาดทำมะเขือเทศร่วงไปโดนกับดัก จนตาแก่รู้ว่ากระต่ายบุกแล้ว แล้วตาแก่กำลังมาจับปีเตอร์นะครับ แต่ปีเตอร์สามารถหนีได้ แต่ตอนจะออกปีเตอร์ดันติดเล่น จะเอาแครอทไปแย่ดักตาแก่ แต่ยังไม่ทันได้แย่ตาแก่ก็โดนกับดักของตัวเองหนีไปที่ขาแบบเต็มๆ พอปีเตอร์จะหนีเสื้อดันติดตะข่าย ปีเตอร์จึงจำใจต้องถอดเสื้อสุดที่รักทิ้งไป หลังจากนั้นมีคนมาช่วยนั่นก็คือบี แต่ขอเรียกสั้นๆว่านางเอกแล้วกัน นางเอกเป็นเจ้าของกระต่าย และมีบ้านติดกับตาแก่ ก่อนที่นางเอกและกระต่ายจะไป ตาแก่พูดว่า ถ้าเจอคราวหน้าพวกมันไม่รอดแน่ ตัดภาพมาในบ้านนะครับทำให้รู้ว่านางเอกเป็นนักวาดภาพชนพื้นเมือง แต่ภาพที่นางเอกวาดนั้นกลับเป็นเครื่องตอกย้ำอดีตของปีเตอร์เพราะภาพนี้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อก่อนปีเตอร์มีครอบครัวที่สุขสันต์แต่แล้วพ่อของปีเตอร์ก็เข้าไปในสวนของตาแก่แมคแครเกอร์ และพลาดท่าโดนฆ่าเอาไปทำพายไส้กระต่าย ฉากนี้มันทำให้เรารู้ว่าเสื้อของปีเตอร์นั้นเป็นเสื้อของพ่อ จึงต้องกลับไปเอาเสื้อสุดที่รักกลับคืนมา ปีเตอร์จึงไปในสวนอีกครั้ง และได้เสื้อกลับคืนมา แต่ดันโดนตาแก่จับได้ อยู่ดีๆตาแก่ก็หัวใจวายตายเพราะกินแบบสิ้นคิด เรียกได้ว่าแดกทุกอย่างที่ขวางหน้า หลังจากที่ตาแก่จากไป กระต่ายและสัตว์ทุกตัวได้เข้ามาครอบครองสวนสมใจ ต่อมาปีเตอร์และกับเบนจามินคิดได้ว่าสวนนี้มีบ้านแถมมาด้วย สุดท้ายบ้านก็เละสิครับ ฉากตัดมาที่ห้างในลอนดอน ผู้ชายที่เห็นคือโทมัสแมคเคเกอร์ เป็นหลานของตาแก่แมคเคเกอร์ ผมจะขอเรียกว่าพระเอกนะครับ พระเอกเป็นคนเจ้าระเบียบมาก หลังจากนั้นเจ้านายก็เรียกพบพระเอก เรื่องที่ตาแก่เสีย แต่พระเอกไม่สนใจจะขอเลื่อนตำแหน่ง สุดท้ายก็ไม่ได้เพราะบาเดอร์แมนหลานเจ้าของห้างได้ตำแหน่งนี้ไป จากนั้นพระเอกก็คลั่งสิครับทำลายข้าวของไปทั่ว แถมโดนไล่ออกด้วย สุดท้ายพระเอกก็ต้องมาที่บ้านของตาแก่แมคแครเกอร์ เพื่อจัดการบ้านให้เรียบร้อยและขายไป พอพระเอกมาถึงบ้าน สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในบ้าน ก็หาที่ซ่อนกันชุลมุนวุ่นวาย หลังจากที่พระเอกเข้ามาในบ้าน ก็เจอกับไอ้หมูเป็นตัวแรก ก็กรี๊ดแตกสิครับ และสัตว์ทุกตัวก็แตกตื่นวิ่งหนีกันหมด ซึ่งดูเหมือนว่าพระเอกจะไม่ค่อยชอบสัตว์เหมือนตาแก่ ช่างสมกับเป็นตาหลานกันจริง ๆ พอเช้ามาพระเอกก็ไม่รอช้า รีบ Big Cleaning Day ครั้งใหญ่ และทำการปิดรูทุกซอกทุกมุมที่ปีเตอร์จะสามารถเข้าไปได้ หลังจากนั้นนางเอกก็เข้ามาทักทายกับพระเอก และได้ให้ของขวัญกับพระเอกคือกล้องส่องทางไกล ฉากตัดมาที่อยู่ดีๆ ปีเตอร์ก็หาเรื่องซวย เข้าไปในบ้านของพระเอกอีกครั้ง โดยมีเบนจามินเพื่อนรักไปด้วย พอเข้าไปได้ เรื่องซวยก็ถามหาทันที พระเอกดันมาเจอเข้า จึงเกิดการวิ่งไล่กัน ทั้งสองวิ่งหนีเข้าไปในห้องเก็บของได้ทัน แต่พระเอกก็ตามมา ทั้งสองจึงไปหลบในกระถางต้นไม้ จากนั้นปีเตอร์วิ่งหนีออกมาได้ แต่เบนจามินยังอยู่ข้างใน สุดท้ายเบนจามินตัดสินใจวิ่งผ่าไข่พระเอกออกมา ปีเตอร์โชคดีวิ่งหนีออกจากรั้วได้ทัน แต่เบนจามินพลาดท่าอีกครั้ง ออกนอกรั้วไม่ทัน เลยโดนพระเอกจับไป พระเอกจับเบนจามินใส่กระสอบขึ้นรถไป ปีเตอร์และสามพี่น้องไม่รอช้า รีบสับตีนแตกตามขึ้นรถไปได้ทัน ปีเตอร์วางแผนให้สามพี่น้องเอากระสอบคลุมหัวพระเอก แต่สามพี่น้องก็ดันทำพลาดทุกตัว สุดท้ายคอตตอนเทลก็ต้องเอาตีนเปียกไปจิ้มที่หูพระเอก ปีเตอร์เลยกระโดดมาหน้ารถเพื่อเปิดกระโปรง พอฝากระโปรงเปิด พระเอกเลยจอดรถมาปิด ปีเตอร์โดนฝากระโปรงหนีบไปที่หูแบบเต็มๆ แต่ต้องกั้นเสียงร้องไว้ พระเอกขับรถมาจอดที่สะพาน เพื่อหวังปลิดชีพเบนจามินด้วยการถ่วงน้ำ แต่พระเอกลังเลและเปิดกระสอบดูกลับเจอกล้องส่องทางไกลที่นางเอกให้ไว้ แต่ดันพลาดทำตกแม่น้ำไป พระเอกจึงลงไปในแม่น้ำแล้วเก็บกล้องส่องทางไกลกลับมาได้ หลังจากนั้นพระเอกขับรถเข้ามาในเมือง พระเอกมาที่ร้านอุปกรณ์ทำฟาร์ม เพื่อซื้อของกำจัดกระต่าย สุดท้ายพระเอกตัดสินใจซื้อระเบิดไป ขากลับนางเอกมาเจอกับพระเอกเลยนั่งรถพระเอกกลับไปพร้อมกัน หลังจากนั้นนางเอกก็ชวนพระเอกเข้ามาในบ้าน นางเอกเอาน้ำผสมแบล็คเบอร์รี่มาให้พระเอกกิน จึงรู้ว่าพระเอกแพ้แบล็คเบอร์รี่ แต่ปีเตอร์ที่แอบดูอยู่ คิดว่าพระเอกสำออยมันก็เลยขำกัน จากนั้นนางเอกก็ขอโทษแบบกระต่าย ให้พระเอกดูโดยการเอาหัวชนกัน จนทำให้พระเอกกับนางเอกเริ่มมีใจให้กัน หลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีพวกกระต่ายคอยดูอยู่ ฉากตัดมาตอนที่ฝนตก พระเอกนางเอกและกระต่าย รีบเข้ามาในบ้าน แต่พระเอกปิดประตูทุกบาน ปีเตอร์เลยไม่สามารถเข้าไปได้ ปีเตอร์เลยโกรธกระโดดถีบประตูเข้ามา นางเอกเลยพามารู้จักกับพระเอก แล้วลองให้พระเอกอุ้มปีเตอร์ ทั้งปีเตอร์และพระเอกจ้องหน้ากันด้วยความอาฆาต นางเอกเลยจะขอวาดภาพเก็บไว้ หลังจากนั้นนางเอกไปหยิบของ ปีเตอร์และพระเอกก็เริ่มเปิดฉากสู้กันอย่างเมามัน สุดท้ายพระเอกจับปีเตอร์คาบพู่กัน แล้วดันไปเลอะภาพที่นางเอกวาดไว้ นางเอกโผล่มาเลยเข้าใจปีเตอร์ผิด ปีเตอร์จึงโดนไล่ออกนอกบ้านไป คราวนี้ปีเตอร์ก็สุดขีดจึงเปิดศึกกับพระเอกอย่างเต็มรูปแบบ ปีเตอร์และเพื่อนๆจึงฝึกซ้อม ไม่ว่าจะกระโดดหรือยิงหนังสติ๊กอย่างจริงจัง ตัดมาที่ตอนเช้า พระเอกตื่นมาแล้วเจอปีเตอร์ ตอนนี้ปีเตอร์และเพื่อนๆได้วางกับดักไว้ทั่วห้องและทั่วบ้านแล้วนะครับ พระเอกจึงโดนเล่นงานจนน่วม ตอนนี้พระเอกของเราก็เริ่มหัวร้อนแล้วเหมือนกัน จึงไปติดตั้งรั้วไฟฟ้าและทาเนยถั่วล่อไว้ แต่เจแมนกระดันเดินมาหาเนยถั่วทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายโดนช็อตหนามนี่กระจายไปหาพวกปีเตอร์เลยครับ แต่ปีเตอร์ฉลาดเลยไปแก้ขั้วไฟฟ้า หลังจากนั้นพระเอกก็มาดูที่รั้วที่ติดตั้งไว้ ปีเตอร์เดินมาแล้วแกล้งกวนทำเป็นโดนไฟฟ้าช็อต สุดท้ายก็เลียเนยถั่วโชว์ไปหนึ่งสเต็ป พระเอกจะเดินออกมาหา แต่กลอนประตูนี่กลายเป็นไฟฟ้าแสนโวลต์ไปแล้ว พระเอกเลยโดนช็อตกระเด็น พระเอกเลยต้องปีนหลังคาออกมา แต่ก็โดนกับดักไฟฟ้าแสนโวลต์ปีเตอร์อยู่ดี เลยตกหลังคามาสลบเหมือด ปีเตอร์เลยลองไปเช็คดูว่าตายยัง แต่พวกเพื่อนๆและปีเตอร์คิดว่าตายแล้ว พอกลางคืนพระเอกก็ฟื้นขึ้นมา คราวนี้พระเอกเอาจริง จัดระเบิดชุดใหญ่ให้ปีเตอร์ เลยเข้าไปเอาระเบิดยัดในพงต้นไม้ที่เป็นบ้านของปีเตอร์ นางเอกออกมาพอดี และทั้งสองก็ปาปิดับโอเย่กัน คืนนี้ปีเตอร์เลยรอดไป เช้ามาปีเตอร์และเพื่อนๆได้ไปปามะเขือเทศใส่บ้านพระเอก เพื่อล่อพระเอกออกมา จากนั้นพวกปีเตอร์ก็รุมยิงผลไม้ใส่พระเอก ดอกสุดท้ายฟอบซี่ก็ยิงแบล็คเบอร์รี่ใส่ปากพระเอกเข้าไป เพราะว่าพระเอกแพ้แบล็คเบอร์รี่นะครับ แต่พระเอกก็ฉีดยาทันและสลบไป3วิ จากนั้นก็ลุกขึ้นมา หลังจากนั้นพระเอกบอกว่าพอทีแล้วเดินไปที่ต้นไม้เอาระเบิดกลับมา แล้วจุดขว้างไปที่สวนของตัวเองทันที พวกปีเตอร์และเพื่อนๆรีบวิ่งหนีตายกัน ส่วนนางเอกไม่ได้ยินเพราะเปิดเพลงเสียงดัง ม็อบซี่โดนระเบิดเต็มๆ เลือดเต็มตัว แต่จริงๆ มันคือน้ำมะเขือเทศนะครับ ต่อมาพระเอกและปีเตอร์วัดกันโดย พระเอกปาระเบิดส่วนปีเตอร์ปามะเขือเทศ ปีเตอร์โดนระเบิดและพลาดท่าโดนพระเอกจับตัว ตอนนี้นางเอกเริ่มได้ยิน นางเอกออกมาเห็นพระเอก พระเอกเลยแกล้งบอกไปว่า หัวไชเท้าติดคอเลยจะช่วย ตอแหลได้โล่งจริงเลยนะครับพระเอกเนี่ย นางเอกก็ดันเชื่อ และทั้งคู่กำลังเดินเข้าบ้าน แต่พระเอกจะหยิบสมุดบันทึก แล้วทำรีโมทระเบิดร่วงไว้ ปีเตอร์เห็นไปกดปุ่มระเบิด ระเบิดเลยทำงาน แล้วนางเอกเริ่มรู้ว่าพระเอกโกหก แต่สุดท้ายผลไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ระเบิดมันระเบิดไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันระเบิดที่โพรงต้นไม้ บ้านที่ปีเตอร์รักและมีความทรงจำอยู่ และต้นไม้ก็โค่นไปโดนบ้านนางเอก พระเอกอธิบายว่ากระต่ายกด แต่นางเอกหัวร้อนเอ็นขึ้นคอ เถียงคาใจว่ามันเป็นแค่กระต่ายโว้ย คราวนี้นางเอกไม่ฟังพระเอกแล้ว ปีเตอร์ก็ดูเหมือนจะเศร้าๆ ที่พงต้นไม้พัง พระเอกบอกรักนางเอก และนางเอกก็เดินจากไป หลังจากที่พระเอกทะเลาะกับนางเอก พระเอกก็ประกาศขายบ้านทันที พระเอกกลับมาที่ลอนดอน บังเอิญเจอเจ้านายเก่า เจ้านายทักและชวนกลับมาทำงานในตำแหน่งที่พระเอกต้องการพ่อบาเดอร์แมนเครียดหลังจากที่ทำงานได้1วันออกไป ตัดภาพมาที่ปีเตอร์ ปีเตอร์ขอโทษเพื่อนๆ และปีเตอร์บอกกับเบนจามินว่า น่าจะเชื่อเบนจามินตั้งแต่แรก ดูเหมือนว่าเบนจามินจะไม่ยกโทษให้ ปีเตอร์จึงวางแผนไว้ว่าจะไปหาพระเอก และให้เพื่อนๆถ่วงเวลาบีไว้ สุดท้ายเบนจามินก็ยอมยกโทษ และจะตามพระเอกไปด้วย ตอนนี้ปีเตอร์มาถึงลอนดอนแล้ว เจอหนูกุงเลยถามทางไปห้างแฮร์รอดหนูกุงก็จะพาไป แต่พาอ้อมไปหลายที่เลย ฉากตัดมาที่นางเอกกำลังจะไปขึ้นรถไฟ เพื่อกลับบ้านสามพี่น้องเลยต้องถ่วงเวลาไว้ โดยเอาแครอทยัดท่อรถ ตอนนี้ปีเตอร์มาเจอกับพระเอกแล้ว พระเอกก็วิ่งไล่ตามเคย ปีเตอร์บอกพระเอกว่าต้องกลับไปกับเขา นางเอกกำลังจะไปแล้ว พระเอกบอกว่าแล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วย เหมือนพระเอกจะเข้าใจที่ปีเตอร์พูดแล้วนะครับ และปีเตอร์ก็ขอโทษกับพระเอกกับเรื่องที่เคยทำ สุดท้ายพระเอกก็ยอมไปด้วย แต่ตอนจะไปนี่สิดันออกทางหน้าต่าง แล้วไต่เชือกลงมาอย่างเท่ จากนั้นทางปีเตอร์และพระเอกก็กลายเป็นมิตรกัน ตอนนี้พวกปีเตอร์ต้องรีบไป เพราะเวลาเหลือไม่มาก แต่การไปหานางเอกก็ไม่ธรรมดา สุดท้ายก็มาทัน พระเอกบอกนางเอกว่าควรอยู่ที่นี่ ไม่ควรทิ้งมันไป ผมรักคุณนะบี นางเอกก็ยังเถียงบอกว่าพระเอกระเบิดบ้านพวกเรา จากนั้นก็เถียงกัน สุดท้ายปีเตอร์ออกมาสารภาพความผิดว่าเป็นคนกดระเบิด ปีเตอร์ก็ขอโทษนางเอก สุดท้ายทุกคนก็คืนดีกัน จากนั้นสองผัวเมียที่ซื้อบ้านต่อพระเอกก็มา พระเอกบอกว่าไม่ขายแล้ว สองผัวเมียก็ดันไม่ยอม ก็เลยต้องให้ถึงมือปีเตอร์จัดการสองผัวเมียนั่น สองผัวเมียโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ของปีเตอร์ช็อตกระเด็น พอเข้าไปในบ้านก็เจอกับพวกเพื่อนๆของปีเตอร์ จัดซะบ้านเละเลย สองผัวเมียจึงยอมกลับไป แล้วหนังก็ตัดจบไป ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือฟังไม่ออกก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ